ดูแค่สามจังหวัด ไม่มีใครสามารถให้คำตอบให้กับประชาชาติที่กำลังล้มตายอยู่ทุกวันทุกวันและทุกวัน พรุ่งนี้จะเป็นใคร อีกต่อไปที่จะโดนกระสุนนัดต่อไป ระเบิดประเภทใด ที่จะถูกใช้พรุ่งนี้ และทิศทางที่อุลามะในระดับจังหวัดในระดับประเทศ แม้กระทั่งการตัดสินใจว่าจะมีเวทีเมื่อไหร่ที่พูดคุยระดับประเทศที่เกี่ยวข้องกับปาเลสไตน์คราวที่แล้วใช้เวลาถึงหนึ่งเดือนกว่า ผมได้รับการทาบทามเพื่อที่จะไปคุยที่สงขลาในเวทีที่จะพูดคุยกับปาเลสไตน์ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงกำหนดการเพราะต้องการไปจัดที่กรุงเทพก่อนแล้วจนถึงตอนนี้ที่สงขลาก็ยังไม่ได้จัดเหล่านี้เป็นต้นนะครับ สังคมมุสลิมเป็นสังคมที่ถูกสร้างให้มีความรู้สึกว่าคุณต้องเป็นผู้นำคุณต้องได้ที่หนึ่งและคนอื่นต้องได้ที่สองในขณะเดียวกันคนที่ได้ที่สามก็รู้สึกว่าคนที่หนึ่งกับที่สองไม่น่าจะได้ที่หนึ่งและที่สองเลยฉันต่างหากได้ที่หนึ่งที่สองงานของเราในการที่จะปลุกอิหม่านของมุสลิมเหล่านี้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้จัด อัลญันนะห์ของพระองค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นอยู่ในภาวะที่คนนี้ที่หนึ่งคนนั้นที่สองคนนี้ที่สามเราไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครแต่เราแข่งกับตัวเอง เหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราหลับไหลเพราะเราหลงว่า เราทำในสิ่งที่ถูกต้องและคนอื่นก็คิดว่าตัวเองทำได้ถูกต้องและสุดท้ายเราก็ไม่สามารถที่จะจูนกันได้ นี่คือปัญหาอย่างหนึ่งมุสลิมกรุงเทพกับมุสลิมภาคใต้ยังมีปัญหาเรื่องภาษาเลยครับ พูดไทยไม่ชะไม่ละชะไทย ทำไมไม่คุยประเด็นรักอัลลอฮ์ล่ะครับ เวลารักอัลลอฮ์เนี่ยพูดภาษาอะไรก็รักได้หมด แต่นี่พี่น้องจากกรุงเทพก็บอกว่ามุสลิมภาคใต้พูดไทยไม่ชัดเลยอ้าวมุสลิมจากกรุงเทพก็บอกโอ้โห พี่น้องในมุสลิมจากภาคใต้ก็บอกมุสลิมในกรุงเทพไม่เคร่งประมาณนี้เป็นต้นไม่มีปะเนาะใหญ่โตมโหฬารไม่มีปะเนาะเยอะแยะเรื่องนี้ยังมีการคุยในวงการศึกษาเลยครับถามว่า ถึงตื่นก็ไม่ไหวครับท่านเชค อย่าว่าจะตื่นอย่าว่าจะหลับครับถึงแม้ว่าตื่นสังคมเราก็ยังไม่สามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้แน่นอน ภาพนี้เข้าใจไว้ยังไงครับ ทั้งทั้งที่หลับไหลทั้งทั้งที่รู้สึกตัวว่าตัวเองไม่ไหวตัวเองไม่รอด ตัวเองไม่มีพรรคไม่มีพวก แต่ก็ยังคิดว่าตัวเองเป็นสิงโตอยู่นั่นแหละครับ อย่างกับแมวตัวเล็กตัวหนึ่ง สุดท้ายก็ไม่ยอมที่จะให้ใครเรียกตัวเองว่าแมวฉันก็เป็นสิงโตของฉัน แล้วเราก็มักจะเห็นภาพที่เป็น ภาพลบ ของสังคมมุสลิม เราไม่สามารถที่จะดูว่าจำนวนจุดสีขาวที่รวมตัวกันและเป็นผ้าผืนใหญ่ เราสามารถที่จะมาจับมือกันและเดินหน้าไปด้วยกันผมมั่นใจว่าพลังของเรามีมากกว่าพลังของยะฮูดี ผมมั่นใจว่าอย่างนั้นฆอยริลมัฆฎูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลีน ผมมั่นใจว่าเรามีพลังมากกว่าเพราะพลังของอิหม่านนั้นมันสามารถที่จะ transcend สามารถที่จะส่งต่อกันได้ดูหน้าดูตาเราก็เข้าใจแล้วว่าเราลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์เราสื่อสารกันได้ผมดูหน้าเชคเชคดูหน้าผมเราไม่จำเป็นต้องบอกว่าผมรักคุณผมคุณคุณรักผมเราดูหน้าเราเข้าใจกันภาพเหล่านี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้พวกทุกคนช่วยกันนึกช่วยกันคิดว่าถึงแม้ว่าพี่น้องของเราอาจจะมีจุดอ่อนบางประการบางเรื่องบางราวแต่ถ้าหากว่าจุดอ่อนเหล่านั้นไม่ใช่จุดอ่อนที่เกี่ยวข้องกับอากาอิดกับอะกีดะห์เราจำเป็นต้องจับมือและเดินหน้ากันต่อไปนะครับนี่คือภาพหลอนทั้งหลายที่มันหลอนเรา เห็นเป็นกระต่ายก็ได้มองว่าเป็นปากนกก็ได้มุสลิมไม่ใช่เฉพาะหลับไหลแต่เมื่อตื่นขึ้นมานั้นเราก็ยังทะเลาะกันในสิ่งที่จริงๆแล้วอาจจะเป็นสิ่งเดียวกันแต่คำอธิบายเราต่างกัน ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันภาพนี้ก็เช่นเดียวกันเรามองว่ามุสลิมกลุ่มนั้นได้มีโอกาสมากกว่ามุสลิมกลุ่มนี้ได้มีโอกาสมากกว่าดูประเด็นแต่ละประเด็นที่เกิดขึ้นในสังคมมุสลิมประเด็นต่างๆที่กลายเป็นเนื้อที่เขาล่อให้เราทะเลาะกันนี่นะครับ เรามองว่าเส้นที่เขาแบ่งให้ฉันนั้นน้อยกว่า พื้นที่ที่แบ่งให้ฉันนั้นน้อยกว่าแท้ที่จริงแล้วมันมีภาพหลอนที่ทำให้รู้สึกอย่างนั้นเราก็ทะเลาะกันแล้วคนที่ตบมือคือใครนะครับภาพนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความรู้สึกว่าเราตัวเล็กหรือตัวใหญ่แค่เราอยู่ท่ามกลางศัตรู เราอยู่ท่ามกลางคนที่เราคิดว่าเราสามารถควบคุมเขาได้นะครับนี่คือภาพหลอนทั้งสิ้น ภาพหลอนที่เรามีความรู้สึกว่าองค์ประกอบของสิ่งหนึ่งสิ่งใดนั้นมันต้องมีครบองค์ประกอบแท้ที่จริงแล้วเราเองก็อยู่ในภาพที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าอะไรคือองค์ประกอบที่แท้จริง พี่น้องคงจะเคยได้ยินวันนั้นที่มีการประกาศหยุดยิงใช่ไหมครับ เราก็อาจจะมองว่าใช่เลยนี่คือเสาหนึ่ง แต่พรุ่งนี้ก็มีการยิงกันใหม่ภาพนี้อธิบายได้ดีมากก็คือเราคิดว่าใช่ มันเป็นต้นหนึ่งของเสาสุดท้ายคลำหาที่คลำหาฐานไม่เจอเหล่านี้เป็นต้นสังคมมุสลิมกำลังอยู่ในภาวะเช่นนั้นไม่ใช่เฉพาะเรื่องเหล่านั้นแม้กระทั่งเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหลักศาสนาบางทีเราก็ไม่มี หรือบางทีเราก็ไม่พยายามที่จะหาต้นตอที่ถูกต้องที่แท้จริงในเรื่องราวที่เราจำเป็นที่จะต้องจับมาเป็นหลักเป็นฐานในการดำเนินชีวิตนะครับ จนกระทั่งบางทีเราก็มีความรู้สึกว่าช้างมันมีมากกว่าสี่ขา แล้วเราก็ยึดในขาที่ไม่ใช่เป็นขาช้างจริงๆถึงแม้ว่าตื่นขึ้นมาก็เถอะครับ เราก็ทะเลาะกันในเรื่องของขาช้างว่าเรากำลังยึดโยงกับขาช้างที่เป็นขา มาตรฐานของมันหรือเปล่า เราจะไปรู้อีกทีหนึ่งก็แต่เมื่อเราไปจับดูอ้อมันนี้มันไม่ใช่ขาช้างถามว่าถึงแม้ตื่นขึ้นมาเราก็ยังไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปเพราะยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจน ภาพนี้มันแสดงถึงความคิดของมุสลิมถ้าเราคิดว่าเราคือประชาชาติที่ไม่ใช่มีแค่อาณาบริเวณของประเทศชาติเท่านั้นที่เราอาศัยอยู่แต่เรามีวงเล็บที่มันเปิดกว้าง ใครก็แล้วแต่ที่คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์เขาเหล่านั้นคือพี่น้องของเรา วันนี้มีการพูดคุยถึง เค เอ็ม จนกระทั่งในมหาวิทยาลัยมีการพูดคุยอย่างคึกคักแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยนี้สองปีที่แล้วก็มีการพูดคุยถึง เค เอ็ม อย่างชัดเจนอย่างคึกคักมหาศาลมีการนำเรื่อง เค เอ็ม เข้าสู่เว็บบอร์ดอะไรไม่อะไรเชื่อนะครับ เค เอ็ม มันเกิดขึ้นมาในวงการโลกมุสลิมนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีนั่นคือการตะวาฟอะครับ ตะวาฟเสร็จแล้วก็ไปนั่งมุสลิมมาจากทั่วทุกมุมโลกเป็นพันเป็นล้านล้านคนเนี่ย มีการจัดการความรู้เพียงแต่ว่าเราจัดไม่เป็นเท่านั้นเอง ถามว่าสิ่งที่ใช้พูดเมื่อกี้เรื่องของวิทยาศาสตร์ก็ดีเรื่องเทคโนโลยีก็ดีเศรษฐกิจก็ดีถ้ามุสลิมมีแค่แนวคิดที่ชัดเจนในเรื่องของการทำธุรกิจระดับประเทศธุรกิจข้ามชาติการใช้เทคโนโลยีในการที่จะสื่อสารกับมุสลิมด้วยกันได้เนี่ยผมมั่นใจสิ่งที่โลกตะวันตกกำลังเอามาเป็นเครื่องมือในการที่จะบอกเขาเจริญเนี่ยเรามีมาก่อนทุกอย่างเลยทีเดียว และเชื่อนะครับว่าถ้าไม่มีโลกมุสลิมไว้เป็นตัวเชื่อมต่อวงการวิชาการนี่นะครับวันนี้เราจะไม่เห็นทฤษฎีต่างๆที่ปรากฏในเอกสารคู่มือหนังสือที่นักศึกษาเรียนในมหาวิทยาลัยไทยนี่แหละครับ เพราะในมหาวิทยาลัยเมืองไทยเนี่ย คุณไปเช็คได้เลยครับท่านไปเช็คได้เลยครับว่าหนังสือหนังหาเหล่านั้นนะท่านไปเช็คถ้าไม่อ้างถึงอริสโตเติลเพลโตนักศึกษารัฐศาสตร์วันนี้คงไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี วันนี้คงไม่ได้เป็นผู้ว่าการจังหวัดวันนี้คงไม่ได้เป็นนายอำเภอ เพราะหนังสือเหล่านั้นถูกแปลมาจากภาษาอังกฤษ หนังสือภาษาอังกฤษถูกแปลมาจากภาษาละตินหนังสือภาษาละตินถูกแปลมาจากภาษาอาหรับอีกทีหนึ่งถามว่าบทบาทของมุสลิมอยู่ตรงไหนวันนี้ทำไมไม่มีใครพูด เพราะนั้นคณะต่างๆที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยไทยเนี่ยจะต้องขอบคุณมุสลิมสักครั้งหนึ่งขอบคุณครับพี่น้องมุสลิมที่ช่วยสานต่อ วงวิชาการถูกผิดค่อยว่ากันอีกทีนะครับเพราะว่าอัลมาดีนะอัลฟาดิลาที่อัลฟาราบีเขียนขึ้นมาเนี่ยมันก็มีถูกมันก็มีผิดบ้างแต่ที่สำคัญก็คือแนวคิดเรื่องอุตตมรัฐของเพลโตเนี่ยถ้าไม่มีอัลฟาราบีเนี่ยในวันนี้นะครับคนที่กลายเป็นผู้ว่าเป็นนายอำเภอเป็นรัฐมนตรีต่างๆที่จบรัฐศาสตร์จากสิงห์ทองสิงห์แดงสิงห์ดำก็แล้วแต่เนี่ยจะไม่ได้มีวันนี้ครับ เหล่านี้คือตัวอย่างตัวอย่างเดียวเท่านั้นเองนะฮะที่ผมอยากจะใช้เวลาสั้นๆเพราะฉะนั้นนี่นะฮะเราจะหลับเราจะตื่นกันแล้วแต่แต่โลกอยู่ในภาวะที่มันมีพลวัตตลอดเวลา เรารู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อเราหลับแต่จริงๆแล้วดูสิครับท่านเพ่งดูสักหนึ่งวินาทีก็พอเราจะเห็นว่าโลกมันเคลื่อนตัวตลอดเวลาแล้วใครขับเคลื่อนล่ะครับคนที่ขับเคลื่อนเนี่ยก็มีไม่กี่คนเท่านั้นเองแต่มันก็ขับเคลื่อนอยู่ตลอดเวลาภาพนี้ก็เช่นเดียวกันเมื่อเราหลับเราคิดว่าคนอื่นหลับด้วยแต่เขาไม่หลับกับเราด้วยเขาทำงานตลอดเวลาสุดท้ายคนที่หลับก็เสียโอกาสไปทุกวินาทีภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน ภาพนี้ก็เหมือนกันเราอาจจะมองว่าเขาเป็นก๊กเป็นเหล่าเขาไม่ได้เป็นพวกเดียวกันแต่อย่าลืมนะครับเขาคือคนกลุ่มเดียวกันเมื่อใดก็แล้วแต่ที่เขาเห็นมุสลิมทำท่าที่จะตื่นขึ้นมา เราก็มองว่าเราอยู่ข้างบนตลอดเวลานี่คือปัญหาของมุสลิมมุสลิมจะมองว่าตัวเองเจริญกว่าคนอื่นมุสลิมจะมองว่าตัวเองอยู่ในภาพใดตัวเองก็มีดีกว่าคนอื่นแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ คนอื่นเขาไม่ได้มองว่าเราสูงกว่าเขาเลย ทั้งหมดที่เรารู้สึกทั้งหมดที่เราคิดเห็นอย่าลืมนะครับว่า เราไม่ใช่เพียงแค่หลับอย่างเดียวแต่หลับในภาวะที่มือของเรานั้นถูกพันธนาการ พันธนาการด้วยคราบเลือดที่ไม่รู้เมื่อไหร่เราจะถูกปลดปล่อยจากพันธนาการนั้นยังไม่พอไม่รู้เมื่อไหร่แผลของเราจะหายไป มือไม่พอขาของมุสลิมขาของประชาชาติมุสลิมก็ยังถูกพันธนาการและไม่รู้ว่ากุญแจเข้าไปทิ้งในทะเลไหนใครจะไปงมหาในมหาสมุทรนั้นที่จะมาไขกุญแจที่จะปลดปล่อยประชาชาติมุสลิม นี่ครับคือนาซีบของเรา ในขณะที่ผู้นำเมื่อกี้กำลังหลับไหลอยู่ที่ประชุมใหญ่ๆที่ใช้ห้องประชุมราคาแพงมาก ใช้ระบบ video conference ห้องพักของแต่ละท่านที่เข้าไปร่วมประชุมคืนละไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ดูสภาพของประชากรมุสลิมที่กำลังต้องการคำตอบจากผู้นำเหล่านั้นสิครับ ดูสิครับ ต้องขอบคุณอาจารย์สแมราโอที่นั่งอยู่ในห้องประชุมนี้ที่ส่งภาพนี้ให้ผม ผมไม่ได้ขออนุญาตท่านแต่ว่าผมจะขอใช้ในวันนี้ ในขณะที่เราคิดว่าฮารอมของเรานั้นเป็นที่ที่เราเคารพ เป็นที่ที่เราให้เกียรติเขามาทำเป็นเค้กเพื่อที่จะแบ่งกันกินและสุดท้ายก็จะมาบอกว่าโอ้โหรสชาติของเค้กมุสลิมรสชาติของฮารอมนั้นอร่อยเหลือเกินถามว่าถ้าหากว่าเราทำงานบุญที่ปะเนาะเนี่ยหัวแพะนี่ต้องครูกินถามว่าภาพมัสยิดนี้เนี่ยไอตัวมันไอตัวบ้านไบตุลลอฮ์กาบะห์นี่ใครจะกิน สองภาพครับผมให้ดูไอตรงกลางเนี่ยที่เป็นสีดำเลยนะครับที่เป็นภาพของกาบะห์เค้กกาบะห์นี่ใครจะกิน และคิดว่าคนที่จะกินเค้กกาบะห์ต้องเป็นคนที่มีความสำคัญแน่นอนและมีนัยยะสำคัญยิ่งและผมมั่นใจว่าคนที่เค้กกาบะห์เนี่ยต้องเป็นคนจำนวนน้อยแต่ก็เป็น elite ที่ครอบคลุมโลกในปัจจุบัน ในขณะที่เรากำลังหลับหลับไหลอยู่มีอะไรอาจารย์ ในขณะที่เรากำลังกำลังหลับไหลอยู่ดูชบาบของยะฮูดียีนสิครับ ดูวิธีการอ่านกิตาบของเขาสิครับเขาอ่านยังไง ในขณะของเราบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนติโดตะติโดหรอ แต่ดูวิธีการอ่านของเขาดูการก้มไปดูเพื่อที่จะหาคำตอบคืออะไร นี่คือ ตัลมูดที่บรรดาชบาบ ยะฮูดียีนทั้งหลายกำลังอ่าน ดูภาพนี้สิครับบรรดาอุลามะของเขา ทำงานจนกระทั่งผมนี่ร่วงไปหมด พอๆกับผม ในขณะที่พวกเรากำลังหากำลังหาที่ที่จะเจอกันไม่ได้เลย เรายังไม่สามารถที่จะหาแพลตฟอร์มหาชานชาลาที่จะมาเจอกันได้เลยแต่ของเขาสามารถที่จะเปิดกิตาบเล่มเดียวก็คืออัลกุรอานได้เป็นของเราแล้วเขาก็หาคำตอบว่าเขาจะต้องเดินหน้าต่อไปอย่างนี้ดูคนนี้สิครับ เราสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมช่วงที่อเมริกาอยู่ภายใต้การปกครองของบุชทำไมไม่มีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับโลกมุสลิมค่อนข้างจะสาหัสสากรรจ์เหลือเกินอย่าลืมสิครับว่า หนังสือคู่มือคัมภีร์ที่บุชถือนั่นคือตัลมูดครับ บุชเองจะมีคาบเรียนในแต่ละสัปดาห์อย่างน้อยสองชั่วโมง ที่จะไปเรียนตัลมูดและถามว่าบรรดานักการเมืองมุสลิมของเราในปัจจุบันนี้มีสักสองชั่วโมงสี่ชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงไหมครับที่อัลกุรอาน เราให้เวลากับมันไหมเพราะนั้นบุชไม่ได้หมายความว่าบริหารประเทศโดยหลักสากลโดยหลักตะวันตกโดยหลักทันสมัยนะฮะ ข้ออ้างอิงเขาคือตัลมูดหลักฐานอีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้ครับ ใครที่รายล้อมเขาล่ะฮะ ใครที่รายล้อมเขาล่ะครับ บุชไม่ได้อยู่คนเดียว บุชไม่ได้อยู่คนเดียว ถามว่านักการเมืองของเราในวันนี้อยู่กับอุลามะหรือไม่นักการเมืองในวันนี้ได้รับทิศทางได้รับทางนำจาก คำสั่งคำสอนจากอัลกุรอานโดยผ่านอุลามะหรือไม่เมื่อใดก็แล้วแต่ที่คำตอบทั้งหลายไม่ได้มาจากอัลกุรอานผมมั่นใจว่านั่นไม่ใช่ทางนำหรอกครับ แต่จะเป็นทางน้ำที่ไปสู่ความตกต่ำลงไปเรื่อยๆก็ได้ ในขณะที่บุชก็ active ไปของบุชลอร่าบุชครับ ภรรยาของบุชกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย เขากำลังเลี้ยงอาหารให้กับบรรดาระบายให้กับบรรดาผู้ที่ มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่ทำกิจกรรมของ White House สุดท้าย เราก็ตกอยู่ในภาวะที่เขายื่นอันนี้มา ขวดนมของเราเป็นขวดนมที่ถูกเติมเต็มในความเป็นอะไรก็ไม่รู้มีเวทีหนึ่งนะครับอาจารย์มัสลันเคยเล่าให้ผมฟังไปคุยเรื่องปาเลสไตน์นี่นะครับไปคุยเรื่องยิวนี่แหละครับแล้วก็สุดท้ายก็ลงท้ายด้วยกับการ การเชิญชวนเพื่อที่จะยกเลิกการใช้สินค้าของยิวไม่ซื้อของยิวแต่น้ำที่ยกมาให้วิทยากรดื่มนั้นเนสเล่ เรายังไม่สามารถหลุดจากกรอบนั้นได้ แต่วันนี้ผมกล้าพูดเรื่องนี้เพราะว่านี่มีมาดีนะเลยนะครับ นี่มีน้ำดื่มมาดีนะ เรายังไม่สามารถจะหลุดไปจากจุดนั้นได้ ภาพนี้คืออะไรครับภาพนี้ผมต้องการจะหมายถึง ในขณะที่เขาพยายามที่จะสร้างวัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์สินค้าอาหารให้มุสลิมบริโภคแล้วนี่นะครับ เขายังทำหน้าที่ตัวนี้ครับ เขาเขียน และที่สำคัญก็คือเขาเขียนเกี่ยวกับมุสลิมถามว่าเขาจะเขียนดีหรือฮะไกริลมักดูบิอะลัยฮิมวะลัดฎอลี